มองว่านั้นเนี่ยจริงๆสายมิกบินทำได้ดีเลยนะ ตลอดทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเลย แต่ด้วยองค์ประกอบบางอย่างด้วยการ โชว์ผลงานของผู้รักษาประตู ทำให้สุดท้ายจันทบุรีได้เข้ารอบไป ตรงนี้มองผลงานลูกทีมยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเกมแรกในการแข่งขันก็บอลถ้วย แต่แต่เราก็พยายามกระตุ้นเด็กตลอดเวลาเลยว่าต้องเต็มที่กับการแข่งขัน ผลออกมาเป็นไงก็ค่อยว่ากันอีกที
อืม
แต่วันนี้ก็ทำได้ดีนะ
ครับ
ก็ชื่นชมจันทบุรีด้วยเขาก็สู้สู้เต็มที่จนครบ
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบนาที แล้วก็จุดโทษจุดโทษก็ก็ห้าสิบห้าสิบ
อืม ครับ
ก็ ก็อยู่ที่ใครจะนิ่งกว่ากันเนี่ยนั่นเองครับก็ชื่นชมทั้งสองฝั่งเลย
อืม ครับ จากผลงานที่น้องๆโชว์ออกมาในเกม รีโว่คัพตรงนี้ครับ ผมส่วนตัวผมมองว่าดีมากๆนะ แล้วโค้ชล่ะพอใจกับผลงานตรงนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ก็มันมีหลายอย่างที่เราต้องแก้ไขในเรื่องของของของเกมในแต่ละแต่ละช่วงเวลาช่วงแรกครึ่งหลังแล้วก็ช่วงทดเวลาต่อเวลาเนี่ยมันจะต้องเล่นแบบไหนต้องต้องต้องทำอะไรใครทำอะไรเนี่ยผมคิดว่ามันยังต้องปรับจูนในเรื่องของของการเล่นร่วมกันในทีมมากกว่าครับว่า
อืม
ต่อไปเราจะเล่นในลักษณะแบบไหนต่อ
ครับ สุดท้ายฮะอยากให้โค้ชมาร์คสรศักดิ์ครับ พูดอะไรฝากไปยังแฟนคลับครับวันนี้เข้ามาหนาตามาก
ก็ขอบคุณแฟนบอลแต่มิตรกบินด้วยครับที่เออนี่เป็นเกมแรกที่เราเปิดบ้านก็ขอโทษแฟนบอลด้วยว่าวันนี้ไม่สามารถที่จะเก็บ ชัยชนะได้แต่ก็พยายามกระตุ้นให้ ลูกทีม สู้เต็มที่ ในในช่วงเข้าซีซั่นนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ